ตึกสูงระฟ้าในเมืองหลวงก็ไม่อาจบดบังความสามัคคีและความแน่นแฟ้นของคนในชุมชนใหญ่แห่งนี้ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา พวกเราขอให้คำนิยามกับชุมชนใหญ่แห่งนี้ว่าความสัมพันธ์ที่แตกต่าง ซึ่งทุกท่านอาจจะสงสัยกับคำพูดนี้ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเราจะพาไปหาคำตอบกันในชุมชนสามัคคี กุฎี-กัลยา
ถ้าหากพูดถึงวิถีชีวิต คงปฏิเสธไม่ได้นะครับที่ต้องพูดถึงน้ำ เพราะน้ำเป็นผู้ให้เป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิต น้ำจึงเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าที่ใดมีน้ำที่นั่นย่อมมีชุมชนอยู่เสมอ เช่นเดียวกับสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ครับ ที่มีชุมชนตั้งกันอยู่อย่างหนาแน่น วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปพบกับชุมชนฝั่งธนบุรี ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานกว่า สองร้อย ปี ทั้งๆที่พวกเขามีความต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม แต่พวกเขากลับอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ค่ะสำหรับชุมชนใหญ่แห่งนี้มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแตก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงกอบกู้เอกราช และสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นมา พระองค์ได้รวบรวมไพร่พลหลากหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นไทย จีน โปรตุเกส และอื่น ๆ ที่กระจัดกระจายไปหลังสงคราม และได้พระราชทานที่ดินบริเวณนี้ให้กับกลุ่มคนเหล่านั้น เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำมาหากินจนถึงปัจจุบันค่ะ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ จึงทำให้ชุมชนแห่งนี้มีความแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรม แต่ความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้นำมาซึ่งความแตกแยก แต่กลับเป็นสิ่งที่หลอมรวมและผสมผสาน กลายเป็นแนวทางการดำรงชีวิตที่แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคี และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในชุมชนอื่นครับ
ชุมชนแรกที่เราจะพาไปทำความรู้จักกันนะคะ คือชุมชนวัดกัลยาที่ได้ขึ้นชื่อว่าสถาปัตยกรรมล้ำค่า งามตาหลวงพ่อโต โบราณวัฒนธรรม ดื่มด่ำระฆังยักษ์ สูงประจักษ์ประเพณีจีน ซึ่งชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนของคนไทยเชื้อสายจีนที่นับถือศาสนาพุทธค่ะ
ชุมชนวัดกัลยาณมิตร คือชุมชนของชาวไทยพุทธที่มีทั้งชาวไทยแท้และชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งทุกคนมีศูนย์รวมจิตใจอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยต้นตระกูลของกัลยาณมิตร ซึ่งถวายเป็นพระอารามหลวงในสมัยรัชกาลที่สาม ภายในวัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ คือพระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อโต ชาวจีนนิยมเรียกว่าซัมปอกง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครครับ
วัดแห่งนี้นะคะเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะของไทยและศิลปะของจีน บ่งบอกถึงวิถีการดำรงชีวิตของชาวไทยจีนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นด้านความเชื่อทางด้านศาสนา พิธีกรรมต่างๆ การเฉลิมฉลองในเทศกาลที่สำคัญ นอกจากนี้นะคะยังมีศิลปะที่งดงามสอดแทรกตามมุมต่างๆของวัดแห่งนี้ด้วยค่ะ
ชุมชนแห่งนี้ยังมีมรดกทางวัฒนธรรมให้คนในรุ่นปัจจุบันได้เห็นอยู่ นั่นก็คือบ้านพาทยโกศล ซึ่งเป็นบ้านของนักดนตรีไทย ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยในปัจจุบันนี้ก็ยังคงแสดงให้เห็นอยู่ในงานพระราชพิธีต่างๆครับ
ถัดมาไม่ไกลจากชุมชนวัดกัลยา ทุกคนก็จะได้พบกับชุมชนของชาวฝรั่ง ปลูกฝังประเพณี วิถีชีวิตริมน้ำ เลิศล้ำโบสถ์คริสตัง ชื่อเสียงดังเลื่องลือ ขึ้นชื่อว่าชุมชนกุฎีจีนค่ะ ถึงชุมชนจะชื่อว่าจีนนะคะ แต่แท้จริงแล้วก็คือคนไทยเชื้อสายจีนที่นับถือศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ
ชุมชนกุฎีจีนนะคะ เป็นชุมชนของคนไทยที่นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ สิ่งก่อสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือว่าโรงเรียนนะคะล้วนแต่ปลูกล้อมรอบจุดศูนย์กลางที่สำคัญ และเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่นี่ค่ะ นั่นก็คือโบสถ์ซานตาครูซแห่งนี้นี่เองค่ะ โบสถ์ซานตาครูซนะคะเป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกผสมกับเรเนซองส์ซึ่งภายในนะคะมีการตกแต่งด้วยปูนปั้นที่มีลวดลายที่สวยงามค่ะ ภายในประดับไปด้วยกระจกที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูสำหรับคนที่ผ่านไปมาในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็คงอดไม่ได้ค่ะ ที่จะหันมามองโบสถ์แห่งนี้นะคะ เพราะว่ามีความสวยงามมากค่ะ
ชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นจุดกำเนิดของหลาย ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรก โรงพิมพ์แห่งแรก ร้านถ่ายรูปแห่งแรก และก็นอกจากนี้ยังเป็นต้นกำเนิดของวงโยธวาทิตวงแรกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับชุมชนแห่งนี้ยังเป็นจุดกำเนิดของขนมไทยที่มีการใช้ไข่แดงเป็นส่วนผสม ซึ่งเป็นสูตรของชาวตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอด แต่ที่มีชื่อเสียงของชุมชนแห่งนี้ก็คือขนมฝรั่ง หรือที่เรารู้จักกันดีว่าขนมฝรั่งกุฎีจีน ซึ่งจะเป็นการผสมผสานการทำขนมในรูปแบบของโปรตุเกสและแบบของจีนครับ
ถัดมาเป็นชุมชนที่มีความโดดเด่นอยู่ที่มัสยิดทรงไทย ศูนย์รวมใจชุมชน มากล้นไมตรี ประเพณีโดดเด่น ร่มเย็นศาสนา ที่มีชื่อว่ากุฎีขาว ซึ่งเป็นชุมชนของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับคือชุมชนกุฎีขาว ชุมชนของชาวไทยนับถือศาสนาอิสลาม โดยชุมชนแห่งนี้มีจุดเด่นอยู่ที่มัสยิดบางหลวง มัสยิดทรงไทยก่ออิฐถือปูนแห่งแรกและแห่งเดียวของโลก ผู้สร้างได้ให้เหตุผลเกี่ยวกับการสร้างมัสยิดแห่งนี้ว่า การสร้างมัสยิดนั้นไม่ได้ถูกกำหนดว่าจะต้องสร้างออกมาในรูปแบบใด การสร้างมัสยิดรูปแบบโดมที่ทุกคนเห็นนั้น เป็นเพียงแค่ศิลปะแบบหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นเมื่อมีการสร้างมัสยิดแห่งนี้ในประเทศไทย ผู้สร้างจึงสร้างมัสยิดแห่งนี้ โดยเน้นศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นหลัก และผมคิดว่านะครับ นี่คือความเข้าใจในศาสนาอย่างถ่องแท้และกว้างไกลนั่นเองครับ
คนในชุมชนแห่งนี้นะครับจะมีการรวมกลุ่มกันเพื่อประกอบอาชีพ ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการทำบายศรี ซึ่งส่งไปขายยังปากคลองตลาด หรือแม้กระทั่งการทำขนมไทย ซึ่งนิยมนำมาใช้ในงานเทศกาลต่างๆของชุมชนครับ
มีคนกล่าวไว้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความอิสระในการนับถือศาสนา และทุกศาสนาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เมื่อได้มาชุมชนแห่งนี้ก็คงจะอธิบายคำพูดดังกล่าวได้เป็นอย่างดี เนื่องจากชุมชนแห่งนี้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสิน ทั้งชุมชนกุฎีขาว กุฎีจีน และชุมชนวัดกัลยาณมิตร มีบรรพบุรุษร่วมกันคือขุนนางและนางกำนัลที่อยู่ในพระราชวัง ดังนั้นเมื่อได้มาที่นี่ก็จะได้รับประทานอาหารที่อร่อยตามสูตรของชาววัง ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น และวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาทานอาหารในต้นตำรับของชาววังค่ะ
สำหรับความสัมพันธ์ของชุมชนแห่งนี้นะครับ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงของการจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับ หากชุมชนใดจัดกิจกรรม อีกชุมชนหนึ่งก็จะเข้ามาร่วม หรือเข้ามาช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมงานวันพ่อ วันแม่ หรือแม้แต่กิจกรรมของศาสนานะครับ ในบางครั้งนะครับ หากชุมชนใดมีปัญหาชุมชนข้างเคียงก็จะให้ความช่วยเหลือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ผ่านมานะครับ จะมีชาวบ้านของแต่ละชุมชนเข้ามาชุมนุมกันนะครับ เพื่อป้องกันสถานที่สำคัญของชุมชนนะครับ สิ่งเหล่านี้เองแสดงให้เราได้เห็นถึงความช่วยเหลือและความสามัคคีของคนไทย โดยไม่มีการแบ่งแยกกันทางศาสนา จนเกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ไม่ว่าจะแตกต่างกันเพียงใดนะครับ ศูนย์รวมใจชุมชนไม่ว่าจะเป็นชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ก็ยังสามารถที่จะหล่อหลอมจิตใจของคนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่ก่อตั้งชุมชนมาจนถึงปัจจุบันนี้ วิถีชีวิตของคนในแต่ละชุมชน ต่างก็ยังคงพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ยังคงมีการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำทั้งอุปโภค บริโภค รวมถึงการสัญจร มีศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ และส่งเสริมให้ผู้คนกระทำคุณงามความดี นี่จึงเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของความเป็นไทย แม้ความเจริญก้าวหน้าทางด้านวัตถุและเทคโนโลยีจะกำลังมีบทบาทและบดบังภาพวิถีชีวิตของคนในชุมชน แต่ความสำคัญของชุมชนก็ยังไม่ได้เสื่อมสลายหายไปตามกาลเวลา เพียงแต่แปรเปลี่ยนไป ในทิศทางที่มันควรจะเป็น สวัสดีครับ